ดูมาแล้วค่ะเย้
เช็คภาพเช็คเสียง
คิดว่าที่ไหนแม่ลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ test เสียง test ไมค์ test ว่าใช่สัญญาณมาหรือยังนะคะ รีบมารีบไปนะคะ สไตล์ Kru Sunrise โอนัตตี้ นวลเนียนเนี่ยกับไม่ใช่คนแล้วลูก แม้ว่า
ไม่ว่าไง
แม้แม้ว่ามันเบลอกันไปนะลูก โอ้โห
เดี๋ยวดูซิ
ยิ่งกว่าขนมบ้านพระจันทร์อีกลูก
ดูซิว่าน่ารักมากโซคิว
โอ้โห เนียน so cute so pretty มากชนิดที่ว่า
อุ้ยน่ารักแต่ว่าเดี๋ยวปรับให้นิดนึงค่ะ
เออแม่ว่าเสียดายพี่ดอกฟ้าแต่งอะไรมาไม่เห็นเลย
มันเบลอไปหมดนะ
อันนี้ได้ไหม
คือตัวการ์ตูนนี่มัน
เออหนูลองไหมลูก
อันนี้ดีกว่านะ
อ่าเช็คเสียงนิดนึง
มาแล้วนะคะ อุ้ยเสียงช้าไม่ได้เลยแล้ว
ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่เปล่าเช็คเสียงก่อน ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะทุกคน
อุ้ยตรงเป๊ะค่ะค่ะตรงเสียงค่ะ
โอเคอ่ะทุกคนค่ะชัดเจนนะโอเคสวัสดีค่ะวันนี้ Kru Sunrise นะคะมาไลฟ์สดนะคะมาช่วยเหลือทุกคนเลยนะคะกับสุดยอดคลิปสั่นสะเทือนอย่างไรให้ชีวิตยิ่งใหญ่กว่าเดิมในฐานะที่ Kru Sunrise เองนะคะต้องบอกว่าเราเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนเดินทางมาถึงปี สองพันยี่สิบหก นะคะก็ไปเรียนรู้กับคนระดับโลกมากมายเลยนะคะคนระดับโลกมากมายเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไปได้เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันทุกคนตอนนี้เหมือนหน้าเบลอหลังชัดนะคะหรือไม่ก็เบลอทั้งคู่เลย โอเคชัดแล้วนะคะ
อะไรนะ
อ่าถ้าสัญญาณชัดเจนครูฝากพิมพ์ชัดเจนให้กับครูนิดนึงนะคะขอบคุณมากค่ะอ่าสวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวถามตัวเองก่อนว่าว่าวันนี้คุณพร้อมสั่นสะเทือนหรือยังคุณรู้ไหมว่าทุกการสั่นสะเทือนไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคความท้าทายโดยเฉพาะอุปสรรคที่มันเกิดในหัวใจคุณโดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในสี่ห้องหัวใจของคุณไม่ว่าจะเป็นห้องโอ้ห้องแฟนใช่ไหมห้องพ่อแม่ห้องพี่น้องห้องเพื่อนฝูงที่เราสนิทล้วนแล้วแต่สั่นสะเทือนได้แรงกว่าทุกคนจริงหรือโคตรจริงค่ะ คุณข้าวหอมคุณอรวรรณคุณร่ำรวยสวัสดีค่ะจริงไหมคะ วันนี้ค่ะแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้เราสั่นสะเทือนหนัก มากๆเลยแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ยเราจะไหวไม่ไหววะเป็นการสั่นสะเทือนในสี่ห้องหัวใจของเราจริงไหม และทุกครั้งที่สั่นสะเทือนแบบนี้เราเจ็บปวดมากเลยอ่ะเรารู้สึกแบบ งองแงจริงไหมเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นความหวังเลยจริงว่าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีมุมมองใหม่ล่ะเรา recreate ตัวเองใหม่แล้วว่าเสียงกล้องเหรอคะอืมไหนเช็คซิ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเออใช่เสียงไกล เสียงไกลไกล เสียงไกล
ใช่ครับ
อ่า ไมค์มันเสียบไว้ตรงไหน
นี่ครับ
แล้วออกมันไม่มีเสียบตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ ยัง ยังไม่ได้ เสียงกล้องเสียงไกล ไม่งั้นจบเราจะขึ้นใหม่แล้วนะ อืม ถ้าเสียงไม่ชัดเดี๋ยวจะใช้มือถือแล้วนะ เนี่ย พอจะไลฟ์สวยๆจากวันมองไลฟ์สด นึกออกปะ
มาแล้ว
เออชัดยัง ถ้าไม่ชัดภายใน ยี่สิบหนึ่งสามนี่เราจะ ย้ายแล้วนะ เออมันต้องชัดระดับลมหายใจเลยนะทุกคน โอเค คีย์วันนี้มันเด็ดอะเนาะนะคะ อย่างว่า ถ้าเสียงชัดเจนหัวใจรัวๆให้กับ Kru Sunrise หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวจะพยายามลดเสียงตัวเองเบาลงนิดหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนเช็คนะคะว่าเสียงของครูชัดไหม โอเคไหม อืม ไหนใครจะได้มาเรียนจูนสมองกับ Kru Sunrise บ้างนะคะ จูนสมองสั่งรวยนะคะ กับลูกศิษย์ Kru Sunrise นะ แต่ว่าต้องเป็นลูกศิษย์เก่าเท่านั้นที่เคยลงคอร์สกับครูนะคะ อืม เนี่ยเดี๋ยวหน้ามันชัดเดี๋ยวหน้ามันเบลอนะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ สบายดี เสียงชัดหรือยัง นี่ถ้าไม่ได้พรุ่งนี้เราจะตั้งกล้องใหญ่นะเราต้องทำการบ้านใหม่ เพราะอะไร
คิดถึงพี่หรือเปล่าแม่
ที่ตื่นเต้นไหมลูก
ไม่ใช่
ตอนนี้มันกระใกล้เลยนะ นัตตี้ขยับใช่ไหม ขยับให้ใกล้ๆเลยใช่ไหม ได้นะ ไม่ติดนะใกล้อ่ะ ชัดกันดี ตอนนี้เสียงชัดหรือยังคะ พี่ข้าวหอมบอกว่าชัดแล้ว โอเค
ไม่ใช่ใช่ครับ
ลองแนบหูซิชัดไหม ชัดเจนพิมพ์ชัดเจนให้กับ Kru Sunrise หน่อยนะคะ เหมือนพอหันหน้าแล้วน้องเขาเหมือนกระตุกใช่ป่ะเหมือนน้องเขาแบบพอเราหันมามองข้างๆแล้วเราหันไปข้างหน้าน้องเขาจะแบบต้องปรับโฟกัสอีกที ใช่ป่ะ สบายดีสปลาวค่ะ โอเค สัญญาณชัดไหมคะ ถ้าชัดเจนพิมพ์ชัดเจนให้กับครูหน่อย โอเค อ่ะ ชัดแล้วนะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะสั่นสะเทือนอย่างไรให้ชีวิตยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันนี้แรงสั่นสะเทือน แรงสั่นสะเทือนธรรมดา คนที่เขา คุณไม่ได้รู้สึกว่าเขาสำคัญมากๆในชีวิตคุณอะ อันนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่แรงสั่นสะเทือนที่จะสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะ แต่ถ้าวันนี้คุณเจอแรงสั่นสะเทือนระดับ โอ้โห สี่ห้องในหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก พ่อแม่ พี่น้อง หรือว่าเพื่อนฝูง อันนั้นแหละเขาเรียกว่าแรงสั่นสะเทือนที่กำลังจะทำให้ชีวิตคุณไปไกลกว่าเดิม คำถามคือแล้วตอนนี้เราทุกคนน่ะได้เจอแรงสั่นสะเทือนแบบที่ครูพูดหรือยัง ใครเป็นบ้างคะสั่นสะเทือนในหัวใจ โอ้ยเจ็บปวดมากเลย ทะเลาะกับแฟนค่ะ เสียใจมากเลย ทะเลาะกับพ่อแม่ค่ะ ผิดหวังมากเลยค่ะ น้องทำให้เราผิดหวัง ผิดหวังจังเลยค่ะ เพื่อนฝูงเราหักหลังเรา ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเจออะไรอยู่ แต่ถ้าเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่ในสี่ห้องหัวใจของคุณ นี่แหละค่ะ คือจุดที่คุณกำลังจะกระโดดข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคเพื่อจะเจอผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตของคุณ สิ่งที่ครูสำไรพูดมาจากประสบการณ์ครูจริงทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อ สองพันสิบหก เนี่ยครูนะคะ ไม่มีใครเห็นด้วยกับครูเลยในวันที่ครูเริ่มต้น ครอบครัวพี่น้องทุกคนไม่ได้เห็นด้วยกับครูนะคะ แต่ว่าวันที่ครูตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ต้องบอกว่าก้าวข้ามผ่านการสั่นสะเทือน โดนเพื่อนฝูงที่เรารักมากๆเลิกคบ โดนพ่อแม่ ไม่เข้าใจก็มึงเป็นอะไรของมึงนึกออกไหม หรือแม้กระทั่งว่าคนรอบตัวอย่างลูกเราก็บอกแม่เป็นบ้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันสั่นสะเทือนอารมณ์อยู่นะคะ เสียใจนะ แต่ไปต่อ ดังนั้นวันนี้ถ้าการเสียใจของคุณ มันเป็นการเสียใจที่คุณเลือกที่จะไปต่อ แล้วคุณเชื่อว่าการเสียใจเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการเสียใจที่จะดึงคุณลง แต่คุณรู้ว่านี่คือคลื่น นี่คือแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้คุณไปไกลกว่าเดิม ดังนั้นคุณอาจจะต้องมีมุมมองใหม่ว่าเราจะก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคนี้ไปอย่างไร เราเกิดมามีหนึ่งชีวิตมีครั้งเดียวบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องแบกทุกคนบนโลกใบนี้ เข้าใจไหมคะ เราไม่ได้เห็นแก่ตัว แต่ถ้าเราหายใจไม่ออกเราก็ช่วยใครไม่ได้จริง บางอย่างเราต้องตัด ทุกสิ่งที่ทำให้เราจิตตก บางอย่างเราต้องตัดออกไปเพื่อทำให้เรายกระดับพลังงานเราขึ้น บางอย่างใครก็ตามที่มาเผาผลาญพลังชีวิตเรา เราก็ต้องอนุญาตให้ตัวเองเอาออกไป นึกออกไหมและนี่เป็นภูมิต้านทานชั้นเยี่ยม จริงไหมคะ ไหนใครรู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมาก โอ้ ถ้าเราผ่านแบบสี่ห้องหัวใจนี้ไปได้นะ แรงสั่นสะเทือนของคนอื่นมาทำอะไรเราไม่ได้หรอก จริงไหมคะ ตอนที่ครูสั่นสะเทือนสุดๆเลย ก็คือวันที่ครูไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมลูก แล้วครูรู้สึกว่าครูจะเอายังไงต่อกับชีวิต และนั่นน่ะเป็นวัคซีนที่เป็นภูมิต้านทาน คิดกี่ครั้งก็น้ำตาจะไหลนะ ในวันที่เราลำบากมันจนจริงๆค่ะทุกคนค่ะ แต่เพราะแบบนั้นไงมันเลยทำให้ครูสู้ชีวิต นักเรียนเชื่อไหมว่าครูวันนี้พวกเราไปทำออฟฟิศกันเนาะ พี่ดัตตี้ พี่ดอกฟ้า พี่มอลลี่ น้องบัวนะคะ เราก็ไปช่วยกันทำออฟฟิศนะคะ ครูกลับมานึกถึงตอนที่เราเริ่มต้นสร้างชีวิตครูไม่เคยรู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นครูซันไรแล้วฉันรวยแล้วนะฉันจะไม่ทำอะไรแบบนี้ฉันจะไม่ครูมองว่ามันมันสนุกอะการที่เราได้มีชีวิตแล้วการที่เราได้เห็นผู้คนที่เขาเดินผ่านเข้ามาจะเป็นคนที่คิดดีกับเราหรือคิดไม่ดีกับเราก็ก็ดี เราได้เรียนรู้ และเราก็ได้มีภูมิต้านทานที่เรารู้ว่าเรารักใคร เราทำเพื่อใครอยู่จริงไหมมันมีภูมิต้านทานหรือเออภูมิต้านทานที่สมมตินะคะว่าครอบครัวอาจจะเคยทำให้เรารู้สึกเราเสียใจจังเลยอะแต่ พอเราก้าวข้ามผ่านมันเราเดินทะลุอุปสรรคนั้นมันกลายเป็นว่าเราแกร่งขึ้นเราไม่ได้กลัวว่าใครจะมาทำร้ายอารมณ์ความรู้สึกเราไม่มีใครสามารถทำให้เราโมโหได้ทำไมวิดีโอปรับไปแบบนั้นล่ะ เหนือมนุษย์มากเลยเนื้อหาสอนดีด้วยนะ
ซูมไปอีกหรือฝั่งติดซูมก่อน
ครูไม่ได้ทำมือเลยนะพยายามไม่ยกเลยนะ ทุกคนอาจจะตาลายแล้วนะ
ล็อกซูมนะ
อืม ตอนนี้ โอเค
ปกติ
ทำไม่ได้ถ้าครูหันมาเป็นหนึ่งยิ่งรอบหนึ่งครูจะไลฟ์มือถือแล้วนะเออไม่เป็นไรค่ะครูไม่ซีเรียสเพราะว่าลูกศิษย์ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตยิ่งคุณเรียนสดกับครูเหมือนครูจ้องหน้าจอคุณก็ก็เปลี่ยนชีวิตตอนนี้ก็จ้องหน้าจออยู่แต่หันมาอีกทีอ้าวทำไมเหลือแต่จักรแล้ฉัน <laughs> น่าจะขาย product จักรแล้ก็คือต้องขายจักรแล้ใช่ไหมเออนะคะโอเคนะสำหรับใครที่รับชม Kru Sunrise ทำไมครูสวยขึ้นตลอดเลยก็คงต้องถามแล้วล่ะค่ะว่าตอนนี้คุณมีปัญหาผิวอะไรนะคะก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะกับ ไลน์ แอด Kru Sunrise ได้นะคะอาจารย์เพอนะคะเป็นผู้ผลิตอย่างเป็นทางการให้กับ Kru Sunrise ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะคะสินค้าดีนะมีอย.นะคะแถมราคาโรงงานด้วยนะคะโอเค แอบโฆษณานิดนึงอ่ะต่อนะโอเคนะต่อนะต่อนะ โอเคครูรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะเวลาครูโดนพ่อแม่หรือว่าครอบครัวหรือว่าลูกหรือว่าใครก็ตามหรือว่าเพื่อนฝูงหรือว่าแฟนเรามาทำให้เราเสียใจเราไปต่อไม่ไหวเลยอ่ะจริงไหมแต่หลังจากที่ครูเข้าใจทฤษฎีการสั่นสะเทือน law of vibration ครูรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเรามีมุมมองใหม่เราแค่เปลี่ยนแว่นแล้วถ้าเราก้าวข้ามปัญหานี้ไปเราจะเจออะไรนะครูเจอผลลัพธ์ใหม่นะคะครูเปลี่ยนชีวิตครูได้ชีวิตทุกอย่างที่ครูปรารถนา หนึ่งร้อยข้อที่ครูเขียนครูครบหมดแล้วครูมีลูกศิษย์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตและมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้นเยอะมาก แต่ผลสุดท้ายแล้วคุณจะเชื่อแล้วเอาไปทำหรือเปล่ามันชีวิตคุณเพราะว่าครูสอนฟรีจริงไหมคะครูไม่ได้บังคับว่าคุณเรียนฟรีกับครูเออถ้าเกิดว่าใครไม่ซื้อสินค้าครูเราไม่ต้องเรียนกับครูไม่เคยไม่เคยบอกนะคะเออเรียนฟรีไม่ได้ผลบอกตลอดว่าไม่ต้องมาจ่ายเงินไม่ต้องมาซื้ออะไรกับครูทั้งนั้นนะคะ อืม นะคะเดี๋ยวภาพก็เบลอเดี๋ยวภาพก็ชัดใช่ไหมคะโอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนี้เราเราทำกล้องใหญ่นะแล้วลองหาวิธีนิดนึงอ่ะ ต่อนะคะ เรื่องนี้มันสรุปว่าอะไรล่ะมันสรุปว่าถ้าวันนี้คุณกำลังเจอปัญหาและอุปสรรคนะคะที่สั่นสะเทือนอารมณ์ของคุณระดับ สี่ห้องหัวใจ จะเป็นคนรักจะเป็นพ่อแม่ลูกเราเพื่อนฝูงเราหรือว่าตัวเราเองเรารู้สึกเราเราเสียใจกับตัวเราเองจังเลยนั่นแหละค่ะ มันเป็นช่วงโมงยามที่คุณกำลังจะได้ของขวัญชิ้นใหม่และผลลัพธ์ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครู confirm ถ้าวันที่ครูไม่ได้ถึงจุดต่ำสุดนะคะครูคงไม่มีชีวิตที่ดีสุดขนาดนี้ดังนั้นเรียนรู้และก้าวข้ามผ่านนะไม่ต้องน้อยมากนะคะเสียใจได้ร้องไห้ได้เสร็จแล้วก็ปาดน้ำตาแล้วก็เดินหน้าต่อเพราะว่าเราเลือกจะเดินต่อในชีวิตจริงหรือโคตรจริงอ่ะดังนั้นพิมพ์มาเลยค่ะว่าฉันไปต่อกับชีวิตและรอบนี้ฉันเดินผ่านปัญหาและอุปสรรคอย่างสบายสบายโอเคไหม ค่อยๆแก้นะคุณไม่จำเป็นจะต้องแก้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันนี้ คุณไม่จำเป็นจะต้องโหละลิกละลีเลยโหเมื่อกี้คนมาพูดให้ฉันเจ็บคุณไม่จำเป็นต้องเก็บนะคะถ้าเขาถุยน้ำลายใส่เรา จริงนะคะเสียเวลา จริงนะดังนั้นเนี่ยภูมิต้านทานที่ดีที่สุดคือการที่เรารู้ว่าเรารักใครสี่ห้องหัวใจนี้เรารักเขามากถ้าเขาทำให้เราเจ็บเราไม่ต้องเราเลิกรักเขาไม่ได้จริงไหมแต่เราเลิกเลิกที่จะคิดลบได้แล้วเราเปลี่ยนมุมมองตัวเราได้จริงไหมดังนั้นจะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่เรารักมาทำให้เราเจ็บปวดได้ไหมคะเสียใจได้ไหมคะได้ถ้าคุณอนุญาต แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่านี่คือปัญหาอุปสรรคที่คุณผ่านไปแล้วคุณจะเจอผลลัพธ์ใหม่ คุณก็เลือกเนาะ ดังนั้นถ้ามีแรงสั่นสะเทือนแปลว่าผลลัพธ์ใหม่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าแรงสั่นสะเทือนนั้นถ้าผลลัพธ์ใหญ่ๆเลยมันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนที่อยู่ในสี่ห้องหัวใจของคุณและคุณไม่รู้ว่าสี่ห้องหัวใจของคุณคือใครพิมพ์มาหน่อยสิคุณมีสี่ห้องหัวใจของคุณเนี่ยอยู่กับใครบ้างพ่อแม่ลูกครอบครัวสามีหรือว่าใคร ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านได้ผลลัพธ์ใหม่จะมา confirm ค่ะ บ้านรถชีวิตที่ดีเปลี่ยนไปได้หมดแต่คุณต้องเรียน คอร์สของ Kru Sunrise ที่เป็นคอร์สต่อเนื่องนะระดับเปลี่ยนพฤติกรรมประสาทไม่ไม่มีการเรียนแค่ยี่สิบวันนะคะยี่สิบเอ็ดวันคือการสตาร์ทชีวิตใหม่ของคุณแล้วคุณต้องทำมันต่อเนื่องว่าผลสุดท้ายคุณก็ต้อง train ตัวเองดี เมื่อคุณสั่นสะเทือนแล้วก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคแล้วนะคะให้คุณหาสองครูนะคะครูแรกนะคะคือครูที่เป็นคนที่ชาร์จพลังข้างในของคุณนะคะยกระดับพลังงานคุณดูครูคนนี้แล้วฉันมี energy จังเลยย้ำนะคะอย่าดูหลายครูเพราะว่าแต่ละครูสอนไม่เหมือนกัน Kru Sunrise แนะนำว่าไม่ต้องดู Kru Sunrise นะคะถ้าคุณไม่ใช่ลูกศิษย์ครูเพราะถ้าลูกศิษย์ Kru Sunrise จะผลลัพธ์ไวถ้าคุณไม่ใช่ก็ไปเรียนกับครูท่านอื่นดีกว่ายิ่งคุณเรียนหลายครูคุณจะงงเพราะว่าแต่ละครูจะสอนไม่เหมือนกันจริงไหมให้คุณมีครูไอดอลครูที่เสริมพลังงานคุณครูอะไรก็ได้นะคะสักหนึ่งครูจะเป็นครูโยคะครูสมาธิครูจิตวิญญาณครูแรงดึงดูดเรื่องของคุณ หนึ่งครูหนึ่งไอดอลครูที่สองคือครูในการทำมาหากินค่ะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าไอดอลหรือว่าต้นแบบนะคะแค่คนเดียวไม่ต้องดูหลายคนเพราะจะงงเช่นคนนี้เอ้ยทำครีมจักแร้คนนี้ทำครีมหน้าคนนี้ทำครีมตัวถ้าคุณดูหลายคนคุณจะเดินผิด หมดเลยเพราะคุณจะเอาท่าท่าของแต่ละคนมาไม่เหมือนกันซึ่งคนนั้นเขาสำเร็จท่านี้คนนี้เขาสำเร็จท่านั้นเช่นบางคนสำเร็จท่ายิง ad แต่คุณไปก๊อปปี้คนสร้างตัวตน แล้วคุณก็หวังว่าคุณจะยิง ad ประสบความสำเร็จไม่ คุณไปก๊อปปี้คนยิง ad แต่คุณมาทำสร้างตัวตนแล้วคุณหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จไม่ ดังนั้นมีครูข้างในโลกข้างในหนึ่งคนโลกภายในเนาะนั่นคือพวกอารมณ์ความรู้สึกคิวพลังงานหนึ่งครูเท่านั้นเรียนหนึ่งครูและครูที่เป็นไอดอลของเราหนึ่งคนในการลงมือปฏิบัติเท่านี้ชีวิตเปลี่ยนผลลัพธ์ใหม่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอน โอเคไหมสิ่งที่สามที่คุณจะต้องทำนะคะต้องหาคอร์สเรียนนะคะคอร์สที่เปลี่ยนระดับพฤติกรรมศาสตร์ นะการเปลี่ยนพฤติกรรมศาสตร์ไม่ใช่เหมือนเอ่อการไปดูดไขมันดูดปั๊บรู้สึกว่าเหมือนไขมันยุบแล้วตัวผอมมันก็ไม่ผอมอยู่ดีดูดไขมันวันเดียวอะ เหมือนกันฮะการที่คุณจะ train ตัวเองต้อง train ต่อเนื่องเป็นไปไม่ได้ที่จะ train ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วชีวิตจะเปลี่ยน no way คุณจะต้องเข้าใจหลักการเปลี่ยนชีวิตนะคะหลักการเปลี่ยนชีวิตคือคุณต้องมีวินัย train ตัวเองทุกวันโอ้ฉันเห็นตัวเองดีโอ้ฉันเห็นตัวเองโกรธโอ้คนนี้มาพูดให้ฉันขุ่นแต่ฉันไม่ขุ่นเก่งจังเลย วันวันหนึ่งนะคุณจะเจอคนมาพูดกับคุณเยอะมากเลยเธอครูเขาว่าเธอเธอคนนั้นเขาดินทาเธอเธอทำไมพ่อแม่เธอทำแบบนี้กับเธอเธอทำไมผัวเธอทำแบบนี้กับฉันฉันไม่เอานะ คุณจะเจอคนเนี่ยมาปั่นพลังงานคุณเสมอเลย วิธีการเดียวที่คุณจะรอดนะคะคือเรียนรู้เอง ด้วยหาครูที่เขาสอนระดับพฤติกรรมศาสตร์ถ้าหาไม่เจอก็มาเรียนกับ Kru Sunrise ได้ ให้ฟรี ถ้าคุณเรียนแบบนี้ รับรองค่ะว่าของขวัญไม่ไกลแต่ถ้าคุณเป็นนักเรียนที่ไม่ทำโอ๊ยเรียนชาติหน้าก็ยังไม่รวยค่ะ อยากรวยต้องเรียนแล้วทำในชาตินี้ อยากชีวิตดีต้องทำแบบมีวินัย แต่ถ้าวันนี้คุณออกไปทำงานแล้วคุณไม่มีเป้าอันนี้ข้อสุดท้ายของวันนี้การสั่นสะเทือนผลลัพธ์คุณไม่มีเป้าหมายว่าคุณทำไปเพื่ออะไร พลาดนะแม้แต่การตั้งเป้าช่วยคนเมื่อก่อนลูกศิษย์ครูค่ะที่เขาสร้างรายได้กันกำไรคนละล้านสองล้านสามล้าน ครูสอนเขาเรื่องการช่วยคนตั้งเป้าช่วยคนวันละหนึ่งร้อยคนลูกศิษย์ครูมีเงินล้าน จากการตั้งเป้าช่วยคนเจ้าของแบรนด์หลายคนมาเรียนกับครูเขาได้ยินทฤษฎีนี้ไม่มีใครที่ inbox ไปช่วยคนหนึ่งร้อยคนแล้วชีวิตไม่ดีขึ้นเลยครูพูดเลย ดังนั้นผลลัพธ์ชิ้นใหม่ไม่ได้เกิดจากการที่คุณนั่งรอแต่มันเกิดจากการที่คุณออกไปทำบางสิ่งอย่างโดยเฉพาะสร้างคุณค่าค่ะ คุณมีคอร์สดีคุณมีคลิปดีคุณมีคำพูดที่ดี อะไรก็ได้แต่ต้องรับประกันว่าสิ่งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไม่ใช่ไปล้างสมองเขา แต่ถ้าล้างสมองแล้วทำให้เขาดีขึ้นก็ทำนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเอาตัวเองไม่รอดเดี๋ยวที่ไป coaching ใครนะคะร่วงแน่นอน เพราะว่าคุณรับไม่ไหวหรอกค่ะกับพลังงานเขาที่มันดำดิ่ง ครูไม่เคยให้ลูกศิษย์ coaching เพราะว่ามันเสี่ยงครูเองก็ไม่ coaching ถ้าเขาไม่เคยเรียนยี่สิบเอ็ดวันครูเพราะว่ามันคุยกับคนละภาษา เก็ตป่ะดังนั้นวันนี้ค่ะถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เราก็ต้องถามตัวเองว่าวันนี้ คุณจะมีคนสนับสนุนได้ไงในเมื่อคุณยังไม่เคยตั้งเป้าที่จะช่วยใคร เออก็แชร์แชร์ไปอย่างนั้นแหละ ก็ไลฟ์ไลฟ์ไปอย่างนั้นแหละแล้วก็หวังว่าเอ่อทุกโซเชียลจะสนับสนุนโนคุณไม่มีเป้าในการช่วยคนด้วยซ้ำถ้าวันนี้คุณช่วยคนวันละร้อยคนร้อยคนตั้งเป้าเนาะแบบ inbox พูดคุยเลยอะร้อยคนเดือนหนึ่งสามพันคนไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไรอะค่ะ ครูมั่นใจว่าอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามพันคนเนี่ยสามสิบคนกลับมาอุดหนุนสินค้าคุณ เก็ตปะ เออแต่ถ้าวันนี้คุณน่ะไม่อย่าอย่าไปช่วยเพราะว่าคิดว่าเขาจะมาอุดหนุนสินค้านะ แต่ว่าเราไปช่วยด้วยใจบริสุทธิ์ถ้าคุณไม่แผ่พลังการให้ จักรวาลก็เอาอะไรมาให้คุณไม่ได้หรอกคุณปล่อยขึ้นแต่แบบกูอยากได้กูอยากได้กูอยากขาย ยากค่ะ อืมดังนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะฟังแล้วจะผ่านหูไปมันก็เรื่องของคุณ แต่ฟังแล้วโหทะลุเข้าจิตใต้สำนึกแล้วเปลี่ยนแปลง นั่นก็ชีวิตคุณ ครูซันไรรักเรามากแต่ครูไม่สามารถแบก เราทุกคนได้ เพราะลูกศิษย์ที่ครูซันไรเขียนไว้ไม่ใช่ลูกศิษย์ที่ครูต้องแบก ลูกศิษย์ของครูเป็นอภิชาติลูกศิษย์เนาะแค่ครูพูดก็ขึ้นผมขึ้นใหญ่แล้วก็เปลี่ยนชีวิตเรา แล้วก็มาช่วยครูช่วยคนด้วยเป็นลูกศิษย์สายสำเร็จง่าย อืมเป็นลูกศิษย์ที่เป่าก็บินแล้ว ดังนั้นครู ครูช่วยมาเยอะแล้วนะคะครูปรารถนาลูกศิษย์ที่มาเป็น คุณคนฟ้าในการช่วยเหลือผู้คนไปกับครูซันไรซ์เพราะครูเชื่อว่าใครได้เจอครูซันไรซ์โคตรโชคดีค่ะหวังว่าคลิปนี้จะสั่นสะเทือนพลังงานของคุณให้เจอผลลัพธ์ใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ รักนะคะ